สวัสดีค่ะ พี่ขวัญ KNC นะคะ วันนี้นะคะ พี่ขวัญก็จะมาแกะอัลบั้ม BLACKPINK นั่นเองค่ะ How You Like That นะคะ
How you like that?
ซึ่งพี่ขวัญนะคะก็ซื้อมาทั้งหมด สาม อัลบั้มค่ะทุกคน และเราจะได้ของแถมที่แตกต่างกันด้วยนะคะ เพราะพี่ขวัญซื้อจาก วาย จี with Drama แล้วก็ K-Town for You นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าพี่ขวัญจะได้ของแถมเป็นอะไรแล้วก็ใครบ้างนะคะ ไปดูกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ขวัญก็ได้แกะออกมาจากกล่องแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นอันนี้นะคะหนึ่งอันนะคะ น่าจะเป็นของแถมนะคะทุกคน แล้วก็จะได้เป็นอันนี้นะคะ น่าจะเป็นอัลบั้มค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะดูอัลบั้มกันก่อนนะคะทาดา ได้มาแล้วนะคะทุกคน ก็สามอัลบั้มนะคะทุกคน โอ้โห มันดูเหมือนแบบว่าเป็นหนังสือมากกว่าอัลบั้มอีกอะทุกคน โอเค พี่ขวัญก็จะดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ คิดว่าข้างในน่าจะเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่าอาจจะมีของแถมที่อยู่ข้างในอยู่แล้วนะคะ ที่มันไม่เหมือนกันนะคะ โอเค แกะดีกว่านะจ๊ะ อู้ คนดูดิ โห ปกมีความแบบว่าวิ้งวับวิ้งวับอะดูดิ วิ้งวับวิ้งวับ อ่า ข้างหน้าก็จะเขียนว่า How you like that แบบนี้นะคะ โอเค ข้างในค่ะทุกคน มาลุ้นกันดีกว่า หน้าแรกไม่มีอะไรค่ะ ดำสนิทนะคะทุกคน หน้าต่อไปค่ะ คึบ อ่า How you like that นั่นเองนะคะ หน้าต่อไปค่ะ ว้าว มาถึงก็เจอลิซ่าเลยค่ะทุกคน ลิซ่าสวยมากแม่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่ พี่จีซูนะคะ พี่จีซูน่ารักมาก โอเค ต่อไปค่ะ เฮ้ย โอ้ย โรเซ่ค่ะทุกคน น่ารักมากอ่ะ โอเค หน้าต่อไปนะคะ อู้ เจนนี่ค่ะ โอเค ไปต่อนะคะทุกคน ฮึบ อุ้ย ลิซ่าอีกแล้วทุกคน อุ้ย ลุคนี้สวยมากอะ ชอบอะ ชอบลิซ่าลุคนี้มากๆเลยนะคะ อุ้ย จีซู ต่อไป ฮึบ อู้ เจนนี่ค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะทุกคน อุ้ย โรเซ่ค่ะ โรเซ่ โรเซ่ สวยมากแม่ โอเค ต่อไป ว้าว ลิซ่า ลิซ่าของพี่ขวัญเอ้ย น่ารัก โอเค ต่อไปนะคะ เฮ้ย เป็นโรเซ่นะคะทุกคน ดูดิ โห บอกเลยว่ามันเป็นแบบสมุดภาพเลยนะทุกคน <laughs> วู้ วู้ อันนี้ อันนี้สวยมาก อันนี้สวยมากแม่ นี่นี่รูปนี้ รูปนี้ ชอบชอบชอบรูปนี้ เอ้ย สวย โอเค ไปต่อนะคะ ต่อไปนะคะ อู้ จีซูค่ะทุกคน สวยมาก ต่อไปนะคะ อืม เจนนี่ของเรานั่นเอง อู้ แซ่บเวอร์ ไปต่อค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ฮึบ นี่เป็นโรเซ่นะคะ ไปกันต่อ อุ้ย เจนนี่อีกแล้ว ไปต่อค่ะ ไปต่อ เอ้ย เป็นจีซูนะคะทุกคน ไปกันต่อค่ะ ฮึบ อ่า อันนี้ก็จะเป็นชื่อของทุกคนนะคะ ไม่มีอะไร ฮึบ โอ้ย ลุคใหม่แล้วทุกคน เจนนี่นะคะ แบบว่าลุคใหม่นั่นเองนะ เฮ้ย สวยแซ่บมากแม่ ต่อไปค่ะ โอ้ พี่จีซูนะคะ ลุคใหม่ เฮ้ย ลุคนี้ก็สวยนะ แบบเป็นลุคแบบสีดำนะคะ ฮึบ อ่า ลิซ่านี้เราก็คงจะเคยเห็นกันแล้วใช่ไหมคะ อู้ แซ่บมากแม่ โอเค ต่อไปนะคะ ฮึบ เปิดยากมาก ต่อไป อุ้ย เจนนี่ โอ๊ย ตายแป๊บ <laughs> ตายแป๊บ บอกเลยว่าตายแม่ อู้ ลิซ่า อ้า โอ้ย ทุกคนดูดิ สวยเวอร์อะ ไปต่อ อืม พี่จีซูนะคะ ต่อไป อุ้ย โรเซ่ค่ะทุกคน บอกว่าปิดปาก ไม่บอกความลับให้รู้หรอก อืม ต่อไป อืม ลิซ่าอีกแล้ว แซ่บมากแม่ ปึ๊บ โอ้ย ลิซ่าค่ะทุกคนแบบเต็มตัวสองหน้า เฮ้ย มันเกินไปแล้วนะ โอ้ โรเซ่ค่ะ ฮึบ อู้ บอกเลยว่าแซ่บเวอร์ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกันแบบไวๆเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะทุกคน <laughs> เปิดให้น้องดูหมดนี่จะไหวไหมเนี่ย อุ้ย เจนนี่น่ารักอ่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ อุ้ย โรเซ่ ปึ๊บ อ้อ พี่จิซู พี่จิซูน่ารักจัง ฮึบ โอ้ เจนนี่อีกแล้วค่ะ เฮ้ย แล้วก็พี่ขวัญเห็นว่ามันมีอะไรคั่นอยู่ นั่นก็คือน่าจะเป็นโปสเตอร์นะคะทุกคน อ่า อันนี้จะเป็นโปสเตอร์นะคะ เฮ้ย แล้วก็มีอะไรด้วยอ่ะ โอเค เราให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย อ่ะ ดูแค่นี้ ปึ๊บ แล้วเราก็จะไปดูกันต่อนะฮะ สิ่งที่เราได้มาก็คือ โรเซ่ค่ะ นี่ได้เป็นโรเซ่นะคะ เป็นนี่เหมือนเป็นโปสการ์ดแบบนี้นะทุกคน เฮ้ย ดูดิ อ้า แซ่บมากแม่ แล้วก็ได้เอ่อการ์ดใบนี้นะคะ How You Like That นั่นเองนะคะ ข้างหลังมีอะไรด้วยก็ไม่รู้นะ โอเค อ้า ส่วนรูปที่เราได้นะคะ เป็นรูปเจนนี่ค่ะ ดูดิทุกคน รูปเจนนี่นะทุกคน เจนนี่ อู้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ย ได้เจนนี่มานะคะทุกคน เฮ้ย หวังว่าต้องได้ลิซ่านะทุกคนบอกเลย <laughs> ต้องได้ลิซ่าด้วยนะ อยากได้ลิซ่าค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อแล้วกันนะ เฮ้ย นี่ไง เดี๋ยวเราต้องดูโปสเตอร์ก่อนนะ โอเค อันนี้จะเป็นโปสเตอร์นะคะ ที่มีอยู่ในนี้นะคะทุกคน โอเค กางออกมาก็จะเป็นภาพนี้นะคะทุกคน ว้า ว สวยมากแม่ ข้างหลังก็ How you like that นะคะ ไม่มีอะไรค่ะ แบบนี้นะคะ โอเค ไปกันต่อดีกว่า เราจะไปดูรูปกันต่อนะคะ ไปกันต่อค่ะ อ่า ดูรูปไปกันต่อนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะดูให้หมดแค่อันเดียวนะคะ ปึ๊บ อ่า โอ้ เจนนี่ ต่อไป ลิซ่าจ้ะแม่ ลิซ่า ฮึบ อ่า โรเซ่ค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นของใครสักคนหนึ่งนะคะ เจนนี่ปะ ฮึบ อู้ บอกเลยว่าอันนี้แซ่บเวอร์นะคะ อันนี้แซ่บเวอร์มากเจนนี่ ชอบอ่ะ ชอบอันนี้มากอ่ะ ฮึบ เอ้ย พี่จีซูน่ารัก ไปต่อไปต่อ โอ้ ลิซ่า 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 <laughs> ลิซ่าแบบสุดยอด ถ้าน้องถามว่าพี่เมนใครก็น่าจะรู้แล้วนะว่าลิซ่านะคะ ลิซ่ากับเจนนี่ค่ะ พี่ชอบลิซ่ากับเจนนี่ โอ้ย โรเซ่ก็สวย โรเซ่ก็สวยมากเลย ต่อไปเป็นเจนนี่อีกแล้วนะคะ ไปต่อค่ะทุกคนยังไม่หมดอ่ะ <laughs> คือแบบมันเยอะมากแม่ หลายหน้ามากเลยนะคะ โหดูดิ ลิซ่าสวยอ่ะ รูปนี้สวย สวยมาก ไปต่อ วู้ โรเซ่ ไปครับ ไปครับ อื้อหือ ต่อครับ โอ้ย ลิซ่าสวย สวยจัง เฮ้ย ใครอ่ะ อ๋อ พี่จีซู ไปต่อ โรเซ่ อืม ฮึบ อ่า เป็นจีซูนะคะ ใกล้หมดแล้วทุกคนอันนี้ อ่า เป็นลิซ่า ไปต่อ ไปต่อ ฮึบ อืม เป็นโรเซ่ค่ะ อุ๊ย รูปนี้สวย รูปนี้สวยมาก สวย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  เอ้เป็นลิซ่า ต่อไปเป็นจิซู เฮ้ย แล้วเจนนี่หายไปไหนแล้วอะ ไม่เจอเจนนี่เลย นี่ไง เจอแล้วค่ะ เจนนี่นะคะ นี่รูปที่เราได้ก็รู้สึกว่าจะเป็นรูปนี้นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ เซตนี้เฉยๆ แต่ไม่ใช่รูปนี้นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวให้ดู สิ่งที่เราได้มาคืออันนี้ ใช่แล้ว นี่เราได้มันนี้ คือมันอยู่ในเซตเดียวกันนั่นเองนะ อยู่ในเซตเดียวกันนะคะ อู้ ไปต่อ ไปต่อ นี่หมดแล้วค่ะทุกคนก็จะเป็นเนื้อร้องนะคะ How You Like That นั่นเองนะคะ ฮึบ แอบไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ต่อไปก็คือแผ่นที่มีอยู่ในนี้นะคะทุกคนดู ดูแผ่น เอ้ย ทำไมแผ่นไม่ตรงอ่ะ <laughs> แผ่นไม่ตรง แผ่นมันหมุนค่ะทุกคน โอเค พี่ขวัญก็ทำให้มันอยู่ในที่ของมันแล้วนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับอัลบั้มหนึ่งนะคะ ของแถมที่เราได้มาก็เจนนี่นั่นเองนะคะสำหรับอัลบั้มนี้นะทุกคนไม่ได้หมายถึงว่าของแถมที่พี่ขวัญซื้อแบบต่างที่อย่างเช่น วาย จี เอ่อ K-Town for You อะไรแบบนี้นะคะ มันคนละของแถมกันนะ อ่า อันนี้ได้ประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปไปดูอันต่อไปนะคะ พี่ขวัญก็จะดูแค่ของแถมแล้วกันนะคะทุกคนที่มันจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในนี้นั่นเองนะ มา ของแถม ขอเป็นลิซ่า หนูอยากได้ลิซ่า หนูอยากได้ลิซ่าค่ะ โอเค ขอหาก่อน ขอเสียบไปที่ <gasps> ไม่รู้ ไม่รู้ทุกคน เรา เรา เราไม่เห็นเลยจริงๆ อ่า เราเห็นแค่ว่ามีพี่จีซูนั่นเองนะคะ นี่มีพี่จีซูนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ใบนี้เราจะมาลุ้นกันนะทุกคน อันนี้ซึ่งมันมีอยู่แล้วนะคะ มาต่อไปที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ ลุ้น ใครอะ อ้า ได้เป็นพี่จีซูค่ะ พี่จีซูน่ารัก หืม เราต้องมาลุ้นอันสุดท้ายแล้วทุกคนว่าจะได้ลิซ่าหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ได้เป็น เอ่อ เจนนี่แล้วก็จีซูนั่นเองนะคะ โอเค ไปต่อค่ะทุกคนแบบรวดเร็ว <laughs> รวดเร็ว แกะแล้วจ้า เฮ้ย ขอเถอะนะ ขอเป็นลิซ่า ลิซ่า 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 ต้องได้ลิซ่านะ ต้องได้ลิซ่านะคะ ต้องได้ลิซ่า อู้ ล่วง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  เรายังไม่เห็นแหละทุกคนจริง พี่ พี่ไม่ได้มองนะจริง เอ๊บ เดี๋ยวเราจะปิดไว้เพราะเรายังไม่เห็นนะทุกคน เราจะปิดไว้ ฮึบ มา อย่างแรกนะคะที่เราได้ก็คือ นี่ เป็นเจนนี่นั่นเอง วู้ สวยไหม สวย สวยเวอร์วังอลังการนะคะ นี่ได้เป็นเจนนี่นะคะ ต่อไปค่ะทุกคน รูปที่เราแบบจะมาลุ้นกันนะคะ ว่าเป็นใครนะทุกคน เฮ้ย รู้สึกว่าต้องใบนี้สิ เออ ต้องแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ มาลุ้นกันค่ะทุกคน ได้ใครอะ อ้า ลิซ่า ลิซิ ลิซ่า เฮ้ย ทุกคน เราได้ลิซ่ามาจริงด้วย ดูดิ ว้าว แซ่บมากแม่ ใช่ค่ะ เฮ้ย ถือว่าเราได้เป็นลิซ่า จีซู แล้วก็เจนนี่นั่นเองนะคะ สามอันเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูของแถมนะคะ ที่แถมมานั่นเอง ของแถมมาแล้วจ้า อ่า อุ๊ย แอบเห็นนะเนี่ย มันแอบเห็นนะเนี่ยทุกคน โอเค โอ้โห เหมือนว่าจะมีเยอะด้วยค่ะทุกคน นี่ และนี่ก็คือของแถมที่เราได้มานั่นเองนะคะ ที่เราซื้อกันแบบว่าต่างช็อปนั่นเองนะคะทุกคน โอเค ฮึบ ใบแรกที่เราได้มาคืออะไร อุ้ย มันเป็นนี่ค่ะทุกคนดูดิ เฮ้ย เป็นรูปวาดแบบน่ารักมากเลยอ่ะ แบบเหมือน เหมือนตั๋วไปดูคอนเสิร์ตเลยอ่ะ เฮ้ย สวยอ่ะ แล้วก็ต่อไปที่เราได้นะคะ คืออันนี้ อืม สวยเวอร์มากแม่ เฮ้ย สวยอ่ะ เฮ้ย สวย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  ต่อไปค่ะทุกคน ฮึบ อ้า เฮ้ย เป็นรูปวาดค่ะ สวย โอ้ยสวยอ่ะ ทุกคนดูดิ สวยมาก สวยมาก เฮ้ยชอบอ่ะ เฮ้ยสวยอ่ะ อันนี้สวยมาก ต่อไปจ้า อุ้ย เป็นรูปทุกคนเลย ตอนที่รับดอกไม้นะคะ อุ้ย อ๋อ happy สี่ปีนะคะ นี่ งาน happy สี่ปีนะคะ เฮ้ย สวยมาก ต่อไปนะคะ อุ้ยเยอะมากทุกคนของแถมแบบ <laughs> ทุกคนกราวใจมากรูปนี้ รูปนี้คือแบบกราวใจเวอร์ มาหนึ่งรูปหนึ่งเซต เราได้ลิซ่าทุกคน แบบเราได้ลิซ่า เวอร์มากแม่เนี่ย เราได้ลิซ่านะคะ มีลิซ่า เฮ้ย อ๋อมีทุกคนแน่เลยอะ ลิซ่าโรเซ่ ฮึบ จีซู แล้วก็เจนนี่ ว้าว น่ารักดูดิ สี่ใบนะคะทุกคนอู้ น่ารักมาก ต่อไป เยอะมากทุกคนของแถมแบบ <laughs> แบบเยอะอะ อ่ะ นี่ โอ้ ที่เป็นอีกรูปหนึ่งนะคะ เฮ้ย น่ารัก โอ้ย ดูลิซ่าดิ ทำแบบหัวใจน่ารักมากค่ะ ต่อไป อู้ ได้อีกแล้ว นี่ สวยไหม สวย สวยทุกคนน่ะจริง อ้า อันนี้น่ารัก นี่ก็เป็นลิซ่า ลิซ่านะคะ น่ารักมาก อู้ โรเซ่ ต่อไป จีซู พี่จีซู แล้วก็ เจนนี่ค่ะ กำลังแบบว่ากินไอศครีมไหมคะ อุ้ย น่ารักมากทุกคน ดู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 หืม ของแถมถือว่ากรี๊ดอยู่นะคะ ต่อไปต่อไป นี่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  มีเข็มกัดด้วยค่ะทุกคน ดูเข็มกัดดิ นั่นเฮ้ย มันไม่ใช่เข็มกัดทุกคน มันเป็นกระจก มันเป็นกระจกจ้ะแม่ มันไม่ใช่เข็มกัด เออ มันเป็นกระจกแบบพกพาได้นะคะ ซึ่งข้างหลังก็จะเป็น เอ่อ รูปวาดค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน นี่ โอ้ เป็นรูปแบบว่าเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ รูปสี่คนนะคะ ต่อไป อุ้ย นี่ค่ะทุกคน โอ้โห แบบว่ามาสี่คนเลยนะคะ ครบเซต ครบเซต อืม สุดยอด สุดยอดไปเลย ต่อไปนะคะ เป็นรูป เจนนี่ค่ะ เฮ้ย มีข้างในไหม เฮ้ย เหมือนว่าจะมีอีกใบหนึ่งนะคะ ขอลองแกะดูก่อนนะ ปึ๊บ เป็นเจนนี่นะคะทุกคน แล้วก็ ใครเจนนี่ เป็นเจนนี่ แล้วก็รูปรวมค่ะทุกคน อันนี้คือรูปรวมนะคะ นี่ มีรูปรวม แล้วก็จะได้เป็นเจนนี่และเจนนี่ค่ะทุกคน อ้าหู ถือว่าของแถมแบบคุ้มมากเลยนะคะทุกคนคือ คือได้แบบเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าจากช็อปไหนด้วยนะคะ ก็จะงงๆนิดนึงนะ <laughs> แต่ที่ชอบที่สุดนะคะ น่าจะเป็นเอ่อเซตนี้ค่ะทุกคนที่แบบว่ามันดูแบบวิ้งวับอะเออมันดูแบบวิ้งวับมากอะมันดูสวยมากอะทุกคนอันเนี้ยสวยจริง โอเคค่ะ สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูโปสเตอร์กันค่ะ ซึ่งพี่ขวัญก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันได้แถมมาจากอัลบั้มเลยหรือเปล่านะคะ หรือว่าได้แถมมาจากช็อปที่ซื้อแตกต่างกันสามช็อปนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ โอเค เราต้องแกะก่อนค่ะทุกคน เราต้องแกะ โอ้โห ขอแบบใช้กรรไกรเปิดเลยได้ไหม โอเคค่ะ แกะมาแล้วนะคะโปสเตอร์ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ กางเลยกางเลยกางเลยฮึบโอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นไง โอ้ลิซ่ายืนอยู่แบบสวยๆนะคะ พี่จีซูนั่งอยู่ค่ะ เจนนี่ก็ยืนพิงอยู่นะคะ แล้วก็โรเซ่ค่ะทุกคนวู้สวยมาก ต่อไปนะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะทุกคน อีกฝั่งหนึ่งฮึบ อ่า อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็เป็นเซตเดียวกันค่ะทุกคนก็คือชุดเดียวกันนะคะ แต่ว่าท่าทางนะคะจะเป็นการยืนทั้งหมดทุกคนเลยนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคนอุ้ยสวยมากเลยอะแต่ละคนน่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับโปสเตอร์นะคะทุกคนซึ่งพี่ขวัญก็ไม่รู้นะคะว่ามันได้แถมมาจากอัลบั้มเลยหรือเปล่านะคะ หรือว่าได้แถมมาจากเอ่อช็อปที่เราซื้อนะคะ นี่เฮ้อลิซ่าสวย โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการแกะอัลบั้มของ BLACKPINK นั่นเองนะคะ ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย
How, how you like that?